เสียงมันนะคะ เสียงของจั๊กจั่นมันเกิดขึ้นจากปีกสองปีกสีกันนะคะ เราจะตามเสียงอ่ะได้แล้วเหรอเอ้าได้แล้วเหรอ
เอ้า เดินจั๊กจั่นแล้วไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ทำไมได้
เราจับเอาจากพื้นเราฟังเสียง
โอ้โ
โห
เอ๊
ห
ขอขอดูหน่อย
จับ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับนัทและก็พี่มุกนะครับคุณครูมัทุรดาพี่อุ๋ยนะครับแล้วก็คุณครูติงลี่นะครับตอนนี้นะครับเวลาหกโมงเย็นนะครับพวกเราทำงานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านตอนนี้เดินทางมา
พี่อุ๋ยสวัสดีค่ะ
เอารถนะครับแต่แต่เสียงจั๊กจั่นเรไรคือริงร้องมาก
จั๊กจั่นเลไลในท้องนาใครน้อยกลางนา ให้เป็นพยาน
ครูติงลี่ก็เลยบอกว่า
ไต่จักจัน
ไปไต่จั๊กจั่นสักก้อนเพิ่นว่าจ้างสิเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
อุปกรณ์มี
มันจะได้มันจะได้หรือเปล่า
กาวลาเทค กาวลาเทคไม้แส้
นะครับ เราหาอุปกรณ์อะไรไม่ได้แล้วนะครับเราใช้
เอามาเฉยๆอุปกรณ์ค่ะ
โอเคครับ
มีอะไรบ้าง
ไป number one
เออสอกกระโปรง
อ่ะ มีไม้เศร้า มีกาวลาเทค
เปิดทำไมเปิดทำไมอันไฟข้างหน้าหัวเนี่ยใช้แว่นแน่ใจจั๊กจั่นค่ะ
โอ้ย
กำหน่อยไม่มือ
มันไหนสักกันไหน
แต่วันนี้ วันนี้มืดเร็วเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้มืดแล้ว
ก็จะอยู่สูงเว้ย
โหเสียงตุ๊ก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 
จะส่งขนาดนี้เออ
จับสงวน
กำลังไปนะครับนี่เราอยู่ที่โรงเรียนนะครับค่ำคืนก็จะเป็นประมาณนี้
ครูอุ๋ยมา
คุย
ไป ถ่ายทำแบบ ต้องใช้แสงค่ะ
เพราะว่ามืด
ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง
ต้นที่หนึ่ง
ทำยังไงเราถึงจะเห็นตัว
เราจะหายังไงครับ อ่ะ
เสียงนะคะ
ถามคุณครูที่สอนภูมิปัญญาครับ
เราจะตามเสียงมันนะคะ
เรา
เสียงของจั๊กจั่นมันเกิดขึ้นจากปีกสองปีกสีกันนะคะ เราจะตามเสียงอ่ะได้แล้วเหรอเอ้าได้แล้วเหรอ
เอ้า เดินจั๊กจั่นแล้วไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ทำไมได้
เราจับเอาจากพื้นเราฟังเสียง
โอ้
โห
โห
ขอขอดูหน่อย
จับจั๊กจั่นจับจั๊กจั่นด้วยมือเปล่า
หน้าคน
คือจั๊กจั่นที่จับด้วยมือเปล่านะคะ
โอ้โหดูหน้าโฉมหน้าคนจับจั๊กจั่นด้วยมือเปล่าฉันนี่แบบอึ้งมากจับยังไงนะท่านอยู่พื้นเหรอ
ดูหน้า พี่มุกเราสองคนมีแต่ทฤษฎี
ทำยังไงอันนั้นอันนั้นก็มือเปล่า
เฮ้ย
ตอนนี้เต็มมือเลยครับ
เอามือเปล่า
มันมีเสียงมันมีเสียงมันมี ง่ายเลยสอง
เฮ้ย
เฮ้ยมันลงมันลงมาอยู่พื้น
เอาขวดเอาขวดเข้าใจ เฮ้ย
มันลงมาอยู่พื้น
feel good มาก เอาคืออยู่บ่ได้ไว้ซ้ำเลย
เอาขวดมา
เอาขวดไป
เราได้สองตัวแล้วนะ ใช่มันมากับไฟ
เอาใส่ไว้ไหนไว้คุณอุ๋ย
เอาใส่ไว้ในขวด
เอาใส่ไว้ในขวด ว้าว
เราได้สองตัวแล้วนะคะ
<laughs>
ตัวที่หนึ่ง ไม่ใส่ขวดนะ
กินกำเลย จักโต
หนึ่ง สอง
โอ้
โอ้เราได้เยอะมาก
รสชาติมันเป็นยังไงไม่เคยกิน มันมันนะ
มันมัน
ห้า
หก หกตัวนะคะ
โอ้
โอ
ทุกคน้
เราได้หกตัวแล้ว
จั๊กจั่นหกตัว เก๋กูดมาก
กูดกูดแก้วแก้ว ฉันยังไม่ได้สักตัวเลย ด้วยมือเปล่าเลย
<laughs>
เราจับด้วยมือเปล่า
ล่าสุดเป็นครูยังไม่พอ เป็นพรานป่าไปแล้ว
เราจับ เราจับด้วยมือเปล่าได้สองตัว
อุ้ยยังไงตัวมันบินอยู่ข้างบน
ในบ้านพัก
ครูบ้านพัก กับไม่เศร้าของเขา <laughs>
ต้องต้องเล่นเลยนะ
กลับบ้านพักไปมันจะไม่มันจะมีเสียงร้องไหมอะ
นี่ นี่จะไม่ใช่
น้องชื่อว่าน้องจั๊กจั่น
ฉันจับได้แล้ว หนึ่งตัวติดกาวลาเท็กซ์ด้วย
อุ้ยจั๊กจั่นกับกาลาเทคอุ้ยสงสารมันอ่ะ
อุ้ย อุ้ยโอ้อุ้ยดังมาก
<laughs> เสียงดังมากเลย แต่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากาวลาเทคติดแล้วเราจะกินได้ไหมอ่ะ
อ้าวติงลี่มันกินได้ไงอ่ะ
ต้องล้างมือด้วย
อุ้ย
ได้เหรอ เออนี่ไง อีกตัวหนึ่ง
เก็บปีกออกแล้วมั้ง
อ่า อู้สิบตัวแล้ว
มันมีมันมีเหมือนฝนตกปล่อยๆที่ว่าอันฝนฝนอันเนียวจั๊กจั่นน่ะนะ
โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปจับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพอได้มาเยอะๆแล้ว จะมาให้ดูนะครับว่า <laughs> ก่อนกลับบ้านพักเราเรามาหาจั๊กจั่นเราจะได้กี่ตัวนะครับ อาชีพใหม่
จริงๆนะคะ
อาชีพใหม่อาชีพใหม่ของการเป็นครูผู้ช่วย
เออ
อยู่ในป่าอย่างเราต้องขายจั๊กจั่น
เออ
บ้านพักเราอยู่ในป่า
อุ้ยน้ำเมื่อวานจังเลย
สองตัวละขายหนึ่ง
โตละห้าบาท
ตัวละห้าบาทตัวละสองบาท
พี่แขก จับด้วยมือเปล่าก็ยังมีเลย
จับมือเปล่าได้ดิ
ปุ๋ยทำได้กับติ๊งลี่
เลิศ ขอดูหน่อย
ตกแล้วตกแล้ว
แล้วเราต้องเอากลับไปทำที่บ้านพักอะ นี่ไงนี่ไงบินอยู่น่ะเห็นปะ นี่ไง พี่แค่โชว์หน่อย นี่หน้าคุกกับสมาเหมือนจั๊กจั่นไหมให้ดูหน่อย
อาว่าแต่ก็มีความคล้ายเนาะ
ในเปรียบเทียบค่ะ
เปรียบเทียบหน้าหน่อย
มันดูเพศได้ด้วย
มันดูเพศได้ด้วยนะ
ดูยังไงอ่ะ
มันมีมันมีจิมิ
ไหน
พี่พี่มุก ดูเพศหน่อย
สวย
อันนี้น่าจะตัวผู้
อาณาจารย์ศาสตร์
น่าจะ
ไหนอะตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
มาทำไมหำมันอยู่ตรงนั้น เอาอะไรย้อยใส่เรา
โอ้พี่พี่แกมันเข้ากระโปรง
มันเลือกใครมาใส่ดีนะเดี๋ยวผมงุ้มวับไป
<laughs> บอกแล้วว่าหน้าพี่แคนเหมือนจั๊กจั่นที่สุดแล้ว
มันตกว่าข้างหลังแต่ว่าบ่เห็นนะ
ที่โรงเรียนพนาศึกษานะคะ ได้รับการรายงานว่าจั๊กจั่นส่งเสียงรบกวนเวลาเรียนของนักเรียนและคุณครูในการทำงานนะคะขณะนี้หน่วยงานกำจัดจั๊กจั่นได้ลงพื้นที่เพียงบางส่วนผลปรากฏว่าไม่สามารถกำจัดจั๊กจั่นได้ เพราะว่ามีจำนวนมากเกินไปต้องการกำลังเสริมค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายงาน ทำงานอะไรมันหกโมงครึ่งแล้วจะกลับบ้านแล้ว ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณยายในพื้นที่หน่อยครับ
ยาย
<laughs> มีความรู้สึกยังไงครับ กับที่มีบ้านพัก อยู่ในโรงเรียนครับ เอายายเฒ่า <laughs>
เช้าอีกวันหนึ่งเราก็จัดการจับจั๊กจั่น ได้อีก ไปในปริมาณที่
ไหนป๊อทำไมเยอะจัง
มากมากมาย
อันนี้คือตอนเช้า
ตอนเช้า ต่อไปก็จะปฏิบัติการทอดใส่รสดี อร่อยบาย ใส่เยอะเกินไปป่ะ เฮ้ย ไปใส่รองเท้าหน่อยมันจะช็อต
เออทำไม
นักข่าวนักข่าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในกระบวนการของกรรมวิธีการ
อีอีอีถุงนี้ก็วางก่อนก็ได้ปะ
ทำ จั๊กจั่นรับประทานค่ะ โดยการทอดกรอบแล้วก็โรยรสดีนะคะกรอบๆค่ะ
เอาวางก่อนก็ได้
เราเราเรามาติดตามดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ ในลำดับต่อไป
โอเค
ผู้หอม
ถ้าจะเปิดคอนเสิร์ตอะเรา
ใช่ค่ะเข้ามาแล้วเราจะได้ มันตัวใหญ่ขึ้นเนาะไม่ได้มันถูกน้ำน้ำมัน
มันจะได้กรอบๆใช่ไหม
ใส่ไหมใส่ไหม เดี๋ยวสั่น นี่ตัวผู้นี่ตัวแม่ มันมีเดือย ตัวนี้บ่มีเดือย
แต่ที่ปมที่รอ บอกถึงอยู่
นี่ดูลักษณะมันสิ ตัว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 แม่ต้องตัวแม่
ใส่ที่รอต้องเปิดเสียง
ต้อง
ตัวแม่มันต้องต้องต้องใหญ่อยู่แล้วแหละตาม
ต้นใหญ่
สันฐานสรีระเนาะตัวผู้ก็สิจิ๊บจิ๊บจ่อยจ่อย
ใส่ที่รออยากได้เสียงหล่อมั้ง
อ่อนแอ ผสมพันธุ์แล้วก็ตาย
จริงเหรอ
เราก็ ไม่หนูคิดว่าเราก็กิน
ตายแล้วก็กิน